เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบาเลตหายออกจากแรงนะครับ แล้วก็ หายออกจากโซนนะครับ เหตุผลอะไรเราก็จะมาชมคลิปนี้กันเลยนะครับ
เอาละครับก็มาอยู่กับผมเหมือนกันนะครับ เคบีใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วครับหลังจากผมห่างหายไปนานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะหายไปอีกไหมนะครับ นะครับเป็นอย่างแรกเราก่อนจะเข้าเรื่องของเนื้อหาคลิปเราก็จะไปดูกิจกรรมใหม่กันนะครับนั่นคือกิจกรรม ของปืน เอ ดับเบิลยู ใหม่นะครับนี่นะครับก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู ใหม่นะครับอ่าผมก็อ่านชื่อไม่ออกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ลักษณะของปืนก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่ได้สุ่มอะไรครับดูเพชรครับนี่ ก็จะมีระเบิดนะครับนี่ครับระเบิดแล้วก็เขาอะไรพวกนี้นะครับของรางวัลก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ แล้วก็จะมีตู้ evo นะครับนี่มาใหม่ไม่ใช่มาใหม่ comeback กลับมานะครับ เอาละครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ผมก็จะมาตามหาสไนเปอร์คือบาเลตนะครับ ได้ข่าวว่ามันห่างหายไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเช็คในโหมดธรรมดาก่อนนะครับ แล้วครับตัดภาพไปที่ในเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้ผมก็วิ่งหาวงฟ้าไปประมาณสักนาทีสองนาทีเอ้ย เพิ่งแบบลงมาแล้วก็เดินหาไปสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับเจอแต่กระสุนนะครับที่แบบกองไว้สามสิบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาในตู้เลยครับ เขาเห็นเขาว่าเปลี่ยนเป็น เอ ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ตัดภาพตอนที่ผมไปอยู่ตู้เลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเช็คเลยนะครับนี่ นี่ครับก็จะมีแต่ เอ ดับเบิลยู แล้วก็ไม่มีนะครับนี่ผมเลื่อนให้ดู นี่ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปดูในแบบคลังของอาวุธนะครับว่ามันจะเหลือไหมเดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมก็จะเช็คให้หมดเลยนะครับว่ามันมีในเกมไหมนะครับแล้วก็ผมก็จะไปบอกสาเหตุด้วยนะครับ เอาละครับอย่างแรกเราก็จะไปเช็คที่อะไร นี่ครับตรงนี้ครับเพื่อแบบดูปืนทั้งหมดนะครับว่ามันมีปืนอะไรบ้างครับนี่ ปึ๊บแล้วก็กดอาวุธนะครับ แล้วก็กดสไนเปอร์นะครับ นี่ครับมันก็จะไม่มีนี่ครับนี่ไม่มีบาเลตนะครับทุกครั้งมันก็จะมีแบบบาเลตขึ้นรูปไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาดูนานก็อาจจะใช่นะครับนี่ นะครับต่อไปเราก็จะไป ดูที่คลังอาวุธนะครับว่ามันหายไหมนะครับไปที่สไนเปอร์นะครับนี่ โอเคครับยังไม่หายนะครับตรงนี้ยังไม่หายนะครับแต่ว่า ตรงนี้ได้หายไปแล้วนะครับหายออกจากเกมเลยครับตอนนี้เราก็จะไปดู skin นะครับว่ามันได้เอาออกไปไหมนะครับเอ้ย ตรงอาวุธครับแล้วเราก็หากล่องที่มีบาเรตนะครับ อ่า นี่นะครับเอ้ยยังไม่เอาออกนะครับ แสดงว่ายังสุ่ม skin ได้ครับแต่ใช้ปืนไม่ได้ครับในเกมก็จะไม่มีเลยครับเดี๋ยวผมก็จะลองลงในโซนนะครับ นี่ครับเราก็มาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ไปที่กล่องอาวุธนะครับปึ๊บ แล้วกดสไนเปอร์ครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่า อ่าบาเลตมันได้หายไปแล้วนะครับ ก็จะมีพวก เอ ดับเบิลยู อะไรธรรมดานะครับ เอาละครับไปดูสาเหตุกันเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึง หายไปจากเกมนะครับ
บาเลตมีบั๊กอยู่ก็เลยเอาออกไปก่อน เสียใจใช่ไหมคุยสาวบาเลตมีบั๊กนะครับ ก็เลยเอาออกไปก่อน เดี๋ยวน่าจะแก้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าครับสำหรับบาเลต
เอาละครับนั่นคือคลิปที่ผม ได้เจอมาใน TikTok นะครับ น่าจะเป็น จี เอ็ม ไลฟ์ประมาณ วันสองวันที่แล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อหาบอกว่ามันยังบั๊กอะไรสักอย่างบั๊กการสับหรือว่าบั๊ก damage นี่แหละครับ ผมก็ไม่ได้ดู stream นะครับ เขาก็เลยเอาออกไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมนะครับ นะครับสรุปได้ว่าเขาเอาออกไปปรับปรุงนะครับ เพราะว่ามันบั๊ก damage หรือว่าบั๊กเจาะ ice wall ไม่เข้าหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่แบบเจาะ ice wall ได้นะครับ เขาก็เลยแบบมันก็มีบั๊กตอนอัพ อัปเดตของอะไรของแรงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้จับบาเลตนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรนะครับ แต่มันก็ไม่น่าบั๊กหรอกมั้งเขาน่าจะเอาออกไปปรับปรุงอะไรเฉยๆนะครับ เอาละครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย